สวัสดีค่ะ พบกับครูกมลชนกอีกแล้วนะคะ ในวิชานาฏศิลป์ค่ะ วันนี้หน่วยการเรียนรู้ที่ เก้า ค่ะ ในเรื่องนาฏยศัพท์และภาษาท่าค่ะ ค่ะในเรื่องของนาฏยศัพท์นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยตัวชี้วัดเพียงหนึ่งข้อเท่านั้นค่ะ คือใช้นาฏยศัพท์หรือศัพท์ทางการละครที่เหมาะสม บรรยายเปรียบเทียบการแสดงอากัปกิริยาของผู้คนในชีวิตประจำวันและในการแสดงค่ะ ค่ะ ในเรื่องของนาฏยศัพท์และภาษาท่านะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็นสองหัวข้อใหญ่ๆค่ะ ก็คือนาฏยศัพท์และภาษาท่าหรือภาษาทางนาฏศิลป์ค่ะ ในเรื่องนาฏยศัพท์นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสามประเภทค่ะ คือนามศัพท์ค่ะ กิริยาศัพท์ และนาฏยศัพท์เบ็ดเตล็ดนะคะ ส่วนในเรื่องของภาษาท่าหรือภาษาทางนาฏศิลป์ค่ะ จะแบ่งออกเป็นสองเรื่องนะคะ ก็คือภาษาท่าที่มาจากธรรมชาติค่ะ และภาษาท่าที่มาจากการประดิษฐ์ค่ะ โดยในวันนี้นะคะ ครูก็จะพูดถึงในเรื่องของนาฏยศัพท์ก่อนค่ะ นักเรียนลองสังเกตภาพต่อไปนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันค่ะ นักเรียนรู้จักท่านาฏยศัพท์ในภาพท่าใดบ้างคะ ให้เวลาสามวิค่ะ สาม สอง หนึ่ง ท่าจีบคว่ำและท่าจีบหลังถูกต้องค่ะ แล้วนักเรียนรู้จักท่านาฏยศัพท์ท่าใดอีกบ้างคะ ขอสักสี่ท่าก็ได้นะคะ อ่ามีมาแล้วค่ะ ตั้งวงค่ะ เก่งมากค่ะ จีบค่ะ มีอีกไหมคะ ซอยเท้า อีกข้อค่ะ จรดเท้า เยี่ยมมากค่ะ นักเรียนคะ ในการศึกษาทางด้านนาฏศิลป์ไทยนะคะ ประเภทต่างๆนั้น ท่าทางที่ผู้แสดงถ่ายทอดออกมาจะมีความหมายเฉพาะ เมื่อได้ศึกษาทำความเข้าใจ จะทำให้เข้าใจในเรื่องของการแสดงมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งพื้นฐานในการฝึกหัดการแสดงนาฏศิลป์นั่นก็คือนาฏยศัพท์นั่นเองค่ะ แล้วนาฏยศัพท์คืออะไรคะ นาฏยศัพท์เป็นศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับท่ารำค่ะ ทั้งลักษณะท่ารำที่ใช้ในการฝึกหัดเพื่อใช้ในการแสดงละคร และคำที่ใช้ในวงการนาฏศิลป์ไทยค่ะ เพื่อสื่อความหมายในการแสดง และนาฏยศัพท์ยังแบ่งออกเป็นสามประเภทดังต่อไปนี้ค่ะ ประเภทที่หนึ่งค่ะ นามศัพท์ค่ะ สอง กิริยาศัพท์ค่ะ และสาม นาฏยศัพท์เบ็ดเตล็ดค่ะ เรามาดูความหมายของนามศัพท์กันก่อนนะคะ นามศัพท์เป็นศัพท์ที่ใช้เรียกชื่อท่ารำหรือชื่อท่าที่บอกอาการกระทำของผู้นั้นค่ะ เช่น ตั้งวงค่ะ จีบ สลัดมือ คลายมือ กระทุ้ง จรด แตะเท้า ซอยเท้า ประเท้า ขยันเท้า ตีไหล่ กล่อมไหล่ ยักตัว เป็นต้นนะคะ ดังในรูปภาพค่ะ จะเป็นการกล่อมไหล่และการประเท้าค่ะ กิริยาศัพท์ค่ะ กิริยาศัพท์เป็นศัพท์ที่ใช้เรียกในการปฏิบัติบอกอาการกิริยา แบ่งเป็นศัพท์เสริมและศัพท์เสื่อมค่ะ ศัพท์เสริมค่ะ หมายถึงศัพท์ที่ใช้เรียกเพื่อปรับปรุงท่าทางให้ถูกต้องค่ะ สวยงาม เช่น กันวง ส่งมือ หักข้อ ตั้งเอว ตั้งไหล่ กันเข่า หลบศอก เปิดคาง เป็นต้นนะคะ ดังในรูปก็จะเป็นการกันเข่าและท่ากันวงค่ะ ส่วนศัพท์เสื่อมนะคะ หมายถึงศัพท์ที่ใช้เรียกชื่อท่ารำหรือท่วงท่าของผู้รำที่ไม่ถูกต้องตามมาตรฐานค่ะ เพื่อให้ผู้รำนั้นรู้ตัวและแก้ไขท่ารำของตนเองให้ดีขึ้นค่ะ เช่นวงล้า วงคว่ำ วงเหยียด วงหัก เกร็งคอ รำลนหรือรำเลื้อยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ค่ะ ประเภทที่สาม นาฏยศัพท์เบ็ดเตล็ดนะคะ นาฏยศัพท์เบ็ดเตล็ดเป็นศัพท์ต่างๆที่ใช้เรียกในภาษานาฏศิลป์นอกเหนือไปจากกิริยาศัพท์และนามศัพท์ค่ะ เช่น จีบยาว จีบสั้น ทลายท่า นายโรง แบ่งออกเป็นส่วนต่างๆของร่างกายดังนี้นะคะ ส่วนที่หนึ่งค่ะ ส่วนศีรษะ ใบหน้าแล้วก็ไหล่ค่ะ ส่วนที่สองค่ะ แขนและมือค่ะ ส่วนที่สามค่ะ ขาและเท้านะคะ และส่วนที่สี่ค่ะ ส่วนลำตัวค่ะ ส่วนศีรษะใบหน้าและไหล่นะคะ ก็จะมีท่าดังต่อไปนี้ค่ะ ท่าแรกค่ะ ลักคอค่ะ การลักคอนะคะ จะลักษณะคล้ายกับการเอียงศีรษะต่างกันตรงที่ศีรษะกับไหล่จะตรงข้ามกันนะคะ คือถ้านักเรียนลักคอข้างขวา จะเอียงศีรษะข้างขวาแต่กดไหล่ซ้ายค่ะ การลักคอจะทำในจังหวะเพลงเร็วพร้อมๆกับการยักตัวหรือใช้ตัวไปด้วยนะคะ ในส่วนศีรษะใบหน้าและไหล่ต่อไปนะคะ ก็คือการกดไหล่ค่ะ ท่านี้ก็จะคล้ายกับการเอียงไหล่เช่นกันค่ะ แต่จะเพิ่มน้ำหนักของการเอียงไหล่ เมื่อกดไหล่ขวา จะเอียงไหล่ขวาก่อนแล้วค่อยๆกดไหล่ขวานั้นต่ำลงไปอีก การกดไหล่จะปฏิบัติต่อจากการเอียงไหล่นะคะ ส่วนของแขนและมือค่ะ ท่าแรกค่ะ จีบส่งหลังค่ะ การจีบส่งหลังก็คือจีบมือหลังส่งส่วนแขนและมือที่จีบนั้นไปข้างหลังแขนตึงค่ะ พลิกข้อมือจีบให้หงายขึ้น ลำตัวดันเอว ดันไหล่ค่ะ ในส่วนของลำตัวค่ะ ก็คือการโยกตัวค่ะ การโยกตัวจะปฏิบัติคล้ายกับการโยตัวค่ะ ถ้าโยกตัวไปทางขวาก็เอียงขวาค่ะ ถ้าโยกตัวไปทางซ้ายก็เอียงซ้ายเท่านั้นเองค่ะ ในส่วนของขาและเท้าค่ะ ท่ากระดกเสี้ยวค่ะการกระดกเสี้ยวค่ะจะต่างจากการกระดกเท้าตรงที่ถ้าจะกระดกเสี้ยวด้วยเท้าขวาค่ะให้ก้าวเท้าซ้ายไปข้างๆตัวและพยายามเอียงศีรษะกดไหล่ขวาลงไปทางเท้าขวาที่กระดกขึ้นให้มากที่สุดค่ะหนีบน่องให้ติดโคนขาหักข้อเท้าที่กระดกลงค่ะสิ่งสำคัญของการกระดกเสี้ยวคือการก้าวเท้าจะต้องก้าวออกไปด้านข้างให้กว้างกว่าการก้าวธรรมดานะคะจะทำให้การกระดกเสี้ยวนั้นง่ายขึ้นค่ะ การกระดกเสี้ยวส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นท่ารำของตัวนางนะคะ ค่ะส่วนขาและเท้าต่อไปค่ะก็คือการฉายเท้าค่ะเป็นกริยาของการใช้เท้าค่ะโดยจะใช้เท้าใดก็ได้ค่ะให้น้ำหนักตัวอยู่ที่เท้าที่ยืนเป็นหลักเท้าที่ฉายจะไม่รับน้ำหนักค่ะโดยการใช้จมูกเท้าจรดที่พื้นข้างเท้าที่รับน้ำหนักแล้วค่อยๆเคลื่อนจมูกเท้าเหลื่อมไปข้างหน้าเล็กน้อยค่ะและเคลื่อนไปข้างๆคล้ายกับการใช้จมูกเท้าวาดเส้นรอบวงกลมด้านหนึ่งค่ะสุดท้ายค่ะการฉายเท้าส่วนมากเท้าที่ฉายจะยกเท้าวางนะคะค่ะและเมื่อเราได้เรียนรู้เรื่องนาฏยศัพท์แล้วเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนสรุปข้อมูลโดยให้เวลา สิบ วินาทีค่ะในหัวข้อนามศัพท์กิริยาศัพท์นาฏยศัพท์เบ็ดเตล็ดค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้อมูลที่นักเรียนได้สรุปไว้นี้ตรงกับที่ครูเฉลยหรือไม่ค่ะมาเริ่มกันที่นามศัพท์นะคะนามศัพท์ใช้เรียกท่าที่บอกอาการกระทำเช่นจรดตั้งวงจีบค่ะ กิริยาศัพท์ค่ะใช้เรียกในการบอกกิริยาอาการนะคะก็จะแบ่งออกเป็นศัพท์เสริมแล้วก็ศัพท์เสื่อมค่ะโดยศัพท์เสริมนี้นะคะใช้เรียกสำหรับปรับปรุงท่าให้ถูกต้องนะคะศัพท์เสื่อมใช้เรียกท่ารำที่ไม่ถูกต้องตามมาตรฐานค่ะ นาฏยศัพท์เบ็ดเตล็ดค่ะใช้เรียกภาษานาฏศิลป์นอกเหนือจากนามศัพท์และกิริยาศัพท์ค่ะเช่นการฉายเท้าโยกตัวกระดกเสี้ยวลักคอกดไหล่จีบส่งหลังอย่างนี้เป็นต้นนะคะค่ะเมื่อเราได้สรุปข้อมูลกันไปแล้วครูก็มีคำถามพัฒนาการคิดค่ะมาให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์กันนะคะนักเรียนคิดว่านาฏยศัพท์มีความสำคัญต่อการแสดงนาฏศิลป์ไทยอย่างไรคะ ให้เวลาสามวินาทีค่ะ สาม สอง หนึ่ง ตอบได้เลยค่ะ ทำให้การแสดงนาฏศิลป์มีความอ่อนช้อยสวยงามทำให้ผู้ชมเข้าใจการแสดงได้ง่ายขึ้นเก่งมากนะคะ ค่ะต่อไปนะคะครูก็มีภาระงานค่ะง่ายๆมาให้นักเรียนได้ร่วมกันฝึกนะคะโดยให้นักเรียนจับคู่กับเพื่อนฝึกปฏิบัติท่านาฏยศัพท์เบ็ดเตล็ดอย่างน้อยห้าท่าค่ะเช่นการกดไหล่จีบส่งหลังโยกตัวกระดกเสี้ยวฉายเท้าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะแล้วฝึกปฏิบัติท่านาฏยศัพท์ที่เลือกและบันทึกผลลงในแบบบันทึกที่กำหนดให้ค่ะโดยในแบบบันทึกก็จะมีหัวข้อดังต่อไปนี้นะคะ หัวข้อแรกค่ะ นักเรียนปฏิบัติท่านาฏยศัพท์ท่าใดได้ดีที่สุดนะคะ หัวข้อที่สองค่ะ ควรปรับปรุงนาฏยศัพท์ท่าใดมากที่สุดค่ะ หัวข้อที่สามค่ะ นักเรียนจะปรับปรุงการแสดงนาฏยศัพท์ได้อย่างไรนะคะ ข้อสี่ค่ะ นักเรียนรู้สึกอย่างไรเมื่อได้แสดงค่ะ และหัวข้อสุดท้ายนะคะ นักเรียนจะนำนาฏยศัพท์ใดไปใช้แสดงนาฏศิลป์และเพราะอะไรค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้ฝึกปฏิบัติแล้วเรามาสรุปความรู้ความเข้าใจกันก่อนค่ะ นาฏยศัพท์นะคะ เป็นสิ่งที่ใช้เรียกศัพท์ในการแสดงนาฏศิลป์ค่ะ และเป็นพื้นฐานของการแสดงนาฏศิลป์ทำให้การแสดงมีความสมบูรณ์และสวยงามนะคะค่ะ เมื่อนักเรียนแต่ละคู่ได้ฝึกปฏิบัติท่านาฏยศัพท์กันแล้ว ครูก็จะให้นักเรียนออกมาแสดงท่านาฏยศัพท์ให้เพื่อนๆได้ชมหน้าชั้นเรียนกันค่ะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กัน โดยครูและเพื่อนๆจะร่วมกันประเมินผลการปฏิบัติท่านาฏยศัพท์ของนักเรียนว่าปฏิบัติได้ถูกต้องหรือไม่ค่ะ พร้อมกับให้ข้อเสนอแนะเพื่อนำไปปรับปรุง และพัฒนาการปฏิบัติท่านาฏยศัพท์ให้ดีขึ้นต่อไปค่ะโดยมีเกณฑ์การประเมินผลการปฏิบัติของนักเรียนดังนี้ค่ะ แบบการประเมินนะคะก็จะมีทั้งหมด ห้า ข้อค่ะ หนึ่ง ค่ะ ความถูกต้องของท่ารำค่ะ สอง ความพร้อมเพรียงในการร่ายรำค่ะ สาม ความสวยงามของท่ารำค่ะ สี่ ความกล้าแสดงออกค่ะ และ ห้า การทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ โดยจะมีเกณฑ์การให้คะแนนสูงสุดถึง สิบ คะแนนค่ะ โดยระดับคะแนนนะคะ ถ้านักเรียนประเมินแล้วได้ แปดถึงสิบ ก็แปลว่าดีมากค่ะ ถ้าได้ เจ็ด นะคะ ก็ถือว่าดีค่ะ หรือถ้าได้ หก ค่ะ ก็ถือว่าพอใช้นะคะ แต่ถ้าต่ำกว่า หก นะคะ ก็แนะนำให้ปรับปรุงค่ะ ค่ะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับนาฏยศัพท์ไปแล้วนะคะ ครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้ค่ะ ไปประยุกต์ใช้ในการเรียนวิชานาฏศิลป์ต่อไป หรืออาจใช้ประดิษฐ์ท่ารำหรือท่าทางประกอบเพลงง่ายๆ ให้เกิดความอ่อนช้อยสวยงาม แล้วอัดเป็นคลิปวิดีโอนำไปโพสต์ลงใน Facebook Instagram หรือ Twitter เพื่อสร้างความสุขและความบันเทิง รวมถึงเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้อื่นต่อไปค่ะ พบกับครูกมลชนกได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ